สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่น้องออกล่าตอนกลางคืนอีกแล้วเนาะ มื้อก่อนไปเยืองอึ่ง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเยืองแมงก้นส้มเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิออกหลายแล้วบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานมื้อซืนมีคนไปเยืองเนาะ เขาเจ้าก็ได้ผู้ละน้อยเนาะ ซุมเฮาก็คิดอยากคือกัน ก็สิพาพี่น้อง FC ไปเยืองเนาะพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ไปลุ้นนำกันเนาะ คลิปอันตอนประมาณอันตอนเที่ยงพี่น้อง คลิปต้มอึ่งนะ สาวแหล่เฮ็ดลงไป ลงบ่ได้เนาะพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง ก็เลยได้ลบถิ่มเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปเยืองแมงก้นส้มเนาะ ได้บ่ได้ก็ถ้าลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง สิไปกับทีมงานเฮาแต่ละคนเลยเนาะ
ไปพี่น้อง ลุยจ้า ลุย ลุย บ่ได้จะไปทางไม้เหลี่ยมจอย ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง มากับทีมงานเฮานำเนาะ หาตามมันแคมทางอะพี่น้อง เออ เหยี่ยวมันแสบๆ นะ
ก็แหละ จ้า สนากินได้แล้วบ่สนา มาแล้ว
ใช่น่ะ
กินแล้วสนาเลยจ้ะ
เลี้ยงตู่ไปเนี่ย
พี่น้อง เห็นแล้วตัวหนึ่ง นี่ ซูมดู แมงก้นส้มเนาะ ก็จะเอิ้นให้ เอาเล็ก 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 ไปแล้ว ไวเด้ ไว เหี่ยวมันน่ะพี่น้อง เหี่ยวมันน่ะเป็นพิษเนาะ แฮงกว่าเหี่ยวแมงแคงอีกนะ เฮาต้องใส่เหล็กนี่คีบ นี่เนาะ ดูแม่ยายป๊อกเตรียมกระปุกให้ซะแหละนะ หาเสือกห้อยคอให้พร้อมเนาะ ทั้งหมด ฝนบ่ตกดินบ่ซุ่มคัก มันก็มีบ่หลายเนาะพี่น้อง เฮาก็ค่อยหาไป เยื่องไป แต่ว่าเหี่ยวมันน่ะกินส้มๆ
กินคือกินขี้แหะ
กินก็กินขี้แหะว่าซะจอย เด้ นี่ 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 มาซูม มาซูม ตัวนี้ตรงๆ น่ะจอย แม่ พี่น้อง
เอาอะไรกดมันน่ะ เอามือจับเลยนั่นแหละ
โอ้ย เหี่ยวมันถือ
คือเป็นเลยก็มา
ซามัน กลัวเหี่ยวมันแข็งอีกเด้อ เหี่ยวมันน่ะเป็นพิษ ใส่กระปุกเฮากะ
ยังมีหมานจักโตเลย
ไปได้สองโตเลยเด้อ เบิ่งแถวป่ามันอยู่ ยังมีก็ เล็งสายตาดีๆ เด้อจอย
โอ้ย ยางกำลังให้ได้เก็บนะนี่นะ
หาตามทางเนาะพี่น้อง
ลวกซะก่อนบ่
ต้มซะก่อน
ผู้มักกินมันก็บ่ต้ม
อีกโตพี่น้อง ตัวนี้มันบ่พีมันนำตัวน้อย ฝนบ่ตกดินบ่ซุ่ม มันหลบมีบ่หลายเนาะพี่น้อง เฮิงพอเทื่อนึง มีปอกเตรียมปลูกให้ซะเลย พออีกแล้วพี่น้อง นี่ แมงก้นส้ม นี่เนาะ เหี่ยวมันเป็นพิษเด้อพี่น้อง แม่ยายป๊อกเพิ่นเอาเสือกฟางหอยซะแหละพร้อมได้ พายไปเพิ่นว่า มันก็มันฝนตกแบบ บ่าเทื่อตกเหมือนพี่น้อง ดินมันก็แห้งเนาะ มันก็บ่ค่อยออก <laughs> มันบ่จอย
โอ้ย ได้ตัวเดียว
ตัวเดียว
ยังจะเหือเนาะ
ยังจะเนื้อเนาะ ใช่
ลงสตอรี่แบบสวนมาโลเพิ่นนี่ จับมันนะแม่
อ้าว ไม่เละ ของมิลิได้เห็นนะ ท้ายสื่อ <laughs> เอามือจับเลย ระวังเหี่ยวมัน
กินยา รู้เหี่ยวมัน
ระวังเหี่ยวมันเด้อ
เหี่ยวก็ได้เครื่องกระปุก
แล้วตัวละ
ได้สามสี่ตัว
ตัวละจะให้ที่ฝากติดตามเลยเด้อจ้ะ
ฝากติดตามช่องแหล่สาวลาวนี่เด้อพี่น้อง
ที่สาวลาวหนึ่งเก้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบใจที่ติดตาม
ใช่
พี่น้องเด้อ
แม่ตัวนี้
จอยแหละ
น้อยแฮงเลย
แม่ลูก
พี่น้อง อันนี้ก็จะเอิ้นแมงเง่าเนาะ บ่แม่นอันแมงก้นส้มได้ แมงเง่าได้ <laughs> อันนี้คือแมงก้นส้มของแท้เด้อตัวนี้พี่น้อง นี่เนาะ ใส่กระตุกเฮากะ นี่ มานบ่เขี้ยว
มานอยู่
มานอยู่
เอาได้หลายละ แต่ที่แม่บ่เห็น บ่เคยมาจับนะพี่น้อง มัน
แล้วว่าเงี่ยวมันถืกมือ
ໄປທາງພຸ້ນແຫຼະ.
เบิ่งดู ย่างเบิ่ง สำรวจก่อนอยู่ เห็นอยู่ ได้บ่ ใช่ มันแล่นบ่
มันสู้มือ
ใช่ ระวัง เอานี่ เอา ระวัง ມົດຕອດມືເດີ້ ມັນອັນເຫຍື່ອມັນນະ ນີ້ ມັນຄຸບ ເອົາ ຫັນອີ່ຫຼີໂຕນີ້ ມັນຫຸ່ນດີແລ້ວ ມັນຈັ່ງແລ່ນຫັນນະ. ຈັບໂລດຈອຍ ສະຈອຍກະເພາະ ໃຊ່ ໃຊ່
ໄຟນະ ເຫັນຢູ່ບໍ່ໄຟນະ?
ເห็ນແຕ່ໄຟ.
ນີ້ ໄປຍ່ອງໄຟຕົວເອງ ໂອ້ ແຕ່ຫົວ
ໄປຍ່ອງໄຟຕົວເองພີ່ນ້ອງ. ບິລລີ ໄປແລ້ວບິລລີ ເອົານະແມ່ ຍ່ອງໄຟຕົວເອງ ໂອ້ຍ ນັ້ນແຫຼະວ່າບອກມາຢູ່ໃກ້ກັນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ เมงก้นส้ม นี่ อะไร ไปแล้ว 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 อะไร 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 จ๊ะเอ๋ นี่ อีกโตพี่น้อง นี่ นี่ ใส่กระปุก เก็บไปนำกันเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง นี่ส่องมาฝั่งนี้ก่อนนะ มันซ่อนอยู่ในใบไม้ ทำไมมันบ่เห็นนะ นี่พี่น้อง เก็บไปนำกันเรื่อยๆ เนาะ มาซูมดูมือกล้องนะ อู้ โตจอยนี่มันแล่นหันดะ เนี่ยก้นมันน่ะ พี่น้อง นี่ นี่เนาะ คอยเยื้อง ส่องหาก่อนเด้อจ้า ทีมงานเฮาไปก่อนละ เยื้องตามทางเนาะพี่น้อง บางโตก็เอาทัน บางโตก็บ่ทัน มันลงฮูเด้ เฮาก็ขี่รถไปนำ ค่อยย่างไปเทื่อละน้อย สาวจอยน่ะไปทางหน้า สาวนาง หมานอยู่บ่ หาส่องเบิ่งแถวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ส่องเบิ่งแถวแคมป่า พี่น้องอาจสิลายตานะ แกงกล้องเด้ หมานอยู่ หมานอยู่บ่สาวนาง ເບິ່ງດູຂອງເຈົ້າ ສະໜາງລະໝານເດ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ມັນຄືຢູ່ໃນແທ້ວະ? ນີ້
ໃສ່ປຸກ ນີ້ເນາະ.
ໄປນຳກັນເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ່າພາເອົາລາຍຕາເດີ. ນ້ອງຄຣີມຈະມາສ່ຳໃດ ເອົາມາເບິ່ງດູ.
ຫົກ
ຫົກໂຕ. ວິນລິຜູ້ໝານດູກວ່າໝູ່ນະ ມັນໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເກັບໄປນຳກັນເລື້ອຍໆເນາະ ໄປຕາມທາງແຫຼະ ດົນໆພໍ້ໂຕໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກ ດິນບໍ່ຊຸ່ມນີ້ ມັນບໍ່ຄ່ອຍອອກຫຼາຍເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ມາແຫຼະ
ໃສ່ ນີ້ ສາວຈອຍເພາະແລ້ວ ສາວຈອຍເພາະແລ້ວ. ເອົາແມ່ຈອຍ ມັນໄປແລ້ວ ຈອຍ ຈອຍ ຈອຍ. ອັນຈະພາເບິ່ງຂອງສາວຈອຍກ່ອນ ນີ້. ອູ້ ເພິ່ນໃສ່ມືເລີຍເດ້ສາວຈອຍນະ.
ກົດຕົງໆ
ກົດຕົງ
ໆ ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ.
ຊະ ວິເລຍ ຊະ.
ໄວ້ໄດ້ ມັນຊິລົງຫູນະ.
ອ້າວ ລົງຫູ ມັນລົງຫູໄວໆເດ້ຈອຍ.
ເດ້ໆໆ ຕົວນີ້
ຊະ.
ເອີ ແມງຂະໜູນກໍເອົາ.
ນີ້ນະ ນີ້ໄປກັນນີ້ ໃສ່ຢູ່ນີ້ນະ.
ນີ້ກຳລັງຊິໄປຕົວນີ້ ນີ້ໆໆ
ເອີ ສະບາຍ ມີຄົນຈັບໃຫ້.
<laughs> ສະບາຍ ມີຄົນຈັບໃຫ້ ວິລິວ່າ. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ລົງຫູແລ້ວຕົວນີ້ ມັນແນວບໍ່ທັນມາ ຊິທັນຢູ່ບໍ່ວະ ຊິທັນຢູ່ບໍ່ວະ? ລົງຫູວິລິເອີຍ ບໍ່ທັນ. ຕົວມັນຫາຍມັນເຂົ້າຫູພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນມັນ. ມາຕົວນີ້ ນີ້ ເມງກົ້ນສົ້ມ <laughs> ບາງໂຕກໍເຂົ້າຫູພີ່ນ້ອງ ເອົາບໍ່ທັນ. ນີ້ ມາຕົວນີ້ອີກເນາະ ເກັບໄປນຳກັນເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ໃສ່ກະປຸກ ນີ້
ນີ້ໃກ້ເຕີບເລີຍແຫຼະ.
ຢູ່ວ່າ
ກ່ອນເຂົ້າໄປໃກ້ເຕີບແລ້ວຈະໄປຈອດລົດ.
ຫອມເລີຍແລ້ວ.
ມັນຍາກບ່ອນ ຫາບໍ່ມີບ່ອນຈອດລົດເນາະ.
ໂອ້ຍ ກ່ອນເຂົ້າໄປຈອດນະ ຢູ່ກໍຍ່າງເຊາະແລ້ວກໍອ້ອມລົງມາ ຊຸກ່ອນບໍ່ໄດ້ຈອດລົດ ຂີ່ລົດນຳແບບນີ້. ມັນເພື່ອນຂີ່ລົດເຂົ້າໄປຈອດໃນນັ້ນແຫຼະ ຍ່າງອ້ອມປ່າ.
ບໍ່ເສຍດອກ.
ໂອ້ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກສະຫຼາດໃຈ.
ຢູ່ເຂົ້າໄປຄາວດຽວ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ມັນຕາຍແລ້ວ.
ວ້າຍ ນີ້ເນາະ.
ກໍຖືໂຕແລ້ວ ແຕ່ຍັງບໍ່ສອດກະແຈລົດ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ພໍ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ້ອີກແລ້ວ ເກັບ ນີ້ ເກັບໄປນຳກັນເລື້ອຍໆເນາະ ດົນໆພໍ້ໂຕໜຶ່ງ. ແມ່ປອກເພິ່ນກໍຕຽມກະປຸກໃຫ້ຊະແຫຼະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມາໂຕນີ້ອີກເນາະ ເກັບໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໂຕນີ້ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ ອີ
ລົງຫູເລີຍ.
ເອີຍ ຈອຍ ຈອຍ ມາຈັບ ມາຕໍ່ຈອຍໄວ້ນະເອີຍ. ໂຕນີ້ອີກ ສອງໂຕພຸ້ນ.
ສອງໂຕພຸ້ນ. ໂຕນີ້ກູເອົາ. ເຫັນອີກແລ້ວບໍ່? ເຫັນອີກແລ້ວບໍ່?
ເຫັນອີກແລ້ວ. ນີ້ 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 ນີ້.
ຄືໝານແທ້ວະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ເຫັນອີກແລ້ວ.
ເຫັນອີກແລ້ວຈ້າ.
ດ່າງແລ້ວກໍສົມ
ໜ້າຈໍ ເອົາມັນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ລົງຫູເລີຍອີຫ່າວະ.
ເອົາບໍ່ທັນມັນ.
ອັນນີ້ແຫຼະ.
ໃຊ່
ຊິແຫຼະ.
ມັນລົງຫູ
ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ ຕາຍ.
ແກ້ວ ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ຈອຍ
ເລະ
ນີ້ ເອົາໂຕນີ້ກ່ອນ.
ເລະ ເລະ
ໃສ່ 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 ໃສ່
ໃສ່ບໍ່ ໃສ່ບໍ່? ນີ້ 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 ເຫັນບໍ່ນີ້ນະ?
ໃສ່
ນີ້ນະ ນີ້
ເຂັມໃນຕີນນັ້ນ ນີ້ ເອົາໄວ້
ຂ້ອຍຊິເກັ່ງກວ່າກັນບໍ່?
ຂ້ອຍຊິເກັ່ງກວ່າກັນບໍ່?
ນີ້ ເຫັນແຕ່ກົ້ນ
ໃສ່ກະປຸກ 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 ພີ່ນ້ອງ ນີ້ <laughs> ໄດ້ບໍ່ຈູນ? ໃສ່ມືເພິ່ນໄດ້.
ຂອງແທ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ຈະມືຢູ່
ມັນໄວອັນເມື່ອກີ້ໂຕນີ້ນະ.
ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ຊິລົບແລ້ວມັນໜີໄປມາ ນີ້ ມືກ້ອງເກືອບລົ້ມ. ອີກໂຕພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ກົ້ນໂຕເນາະ ກົ້ນໂຕ່ງແຮງເລີຍ ນີ້ ມາຕໍ່ໂຕນີ້ເນາະ ຍ່ຽວພໍມັນຖືກຕາຊະແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິແສບໆຢູ່ ເຈັບຕາລະ. ຕໍ່ໂຕນີ້ອີກພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເກັບໄປນຳກັນເລື້ອຍໆເນາະ. ມາໂຕນີ້ອີກ ແນວໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ກົ້ນຕົງໆ ນີ້ ໃສ່ກະປຸກຄືເກົ່າ. ໂຕນີ້ຍັງກົ້ນຕົງພີ່ນ້ອງ ກົ້ນຕົງໆນະ ແນ່. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ແຕ່ລະຄົນກໍພາກັນໄດ້ແບບໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວ ເຮົາຊິມາຖອກໂຮມກັນ ຂົ້ວກິນນຳດຽວກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາຊົມດູ ອັນນີ້ຂອງສະແຫຼເດີ ມີແຕ່ຂີ້ດິນພວກ ອັນນີ້ມັນຄືບໍ່ອອກ
ຄືບໍ່ອອກ ອັນນີ້ກໍປາແລ້ວແຫຼະ
ຄືບໍ່ອອກ
ໄຂ່ມັນຈະອອກບໍ່ແຫຼະ
ຄືບອກວ່າ ຈູນ ເອົາມີດມາໃຫ້ແດ່ຈູນ.
ปาดก่อนเนาะพี่น้อง บ่ให้มันออก โอ้ย ปาดก่อน ถอกให้มันออกพี่น้อง ปาดก่อน เปลี่ยนใส่คุแล้ว ย่านมันตาย อันนี้ของไผสา เขียมถอกในคุนะ ของโตบ่
ใส่จะถอกใส่กะซ้ำนะ
มันไตใส่กะซ้ำนะ มันไตออก อย่าว่าบ่ไตนะเนี่ยแม่ นี่ อันนี้ของน้องครีม
ก็สิหัวร้านนิดหน่อย ถอกลง
ถอกร่วมกันด้วย มันไต ถอกร่วมกันเลย
โอ้ย กระดาษตุ๊กยังบ่ตาย
นี่ เดี๋ยวบักตุ๊กแค่สิตาย มันสูงเนาะ
ถอกร่วมกันก็สักทีเนี่ย สองคน
อ้าว ของมิลลิ ของมิลลิบ่เนี่ยนะ นี่ อ้าว ของไว้ใส่นี่นะ จอย
ของจอย
โอ้ย ของสาวจอยนะพี่น้อง เครื่องกระตุกอะลี นี่
โอ้ พี่น้อง หลายคักพี่น้อง
หลายอยู่เด้อ มาซูมดู นี่พี่น้อง ถ้วยน้อยหนึ่ง เคิ่งถ้วยตีนสะหูเจ้าเนาะ พี่น้อง ก็ได้พอกินเนาะ มาเก็บโฮมกันเนี่ย บัดนี้ซะแหละสิขอโตสิได้จบคลิป ไปหาอาบน้ำน้ำมาขัวกินเนาะพี่น้อง แต่ละคนถ้าละมีพอกินข้าวแลงเนาะ เพราะว่าเฮาเก็บมาโฮมกันเนาะ เฮ็ดกินนำเดียวกันเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซะแหละสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจซะแหละในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย สวัสดี